สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลุงป้า แฟมิลี่ค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวเกาะขามกันค่ะ เกาะขามเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
พลางแสงแดดสดใสในวันใหม่ ยิ้มกว้างใจจ้ารอไปเดินต่อ สิ่งที่ทิ้งไว้ปล่อยถึงไม่พอ สุขจะอยู่กับเราทุกที่เอ่ย เลิกคิด บุกบุญแค่นั้นเป็นไร รอยยิ้มมันไกวสะเศร้า รารัง ใส่เกิบออกทักเท้าฝันที่รอเราทุกสุขเราจะพาไปวอกริวสนุกกับชีวิตทุกวินาที ร้องเพลงดังให้โลกรับรู้ ขอให้คำสัญญาไม่ต้องรู้ เราจะสนุกไปด้วยกัน ฟังเสียงเพลงที่พัดลมพา เต้นตามตามจังหวะไม่อิงโอพัก โลกมีข้างใหญ่ให้ไปสำรวจจัก เชื่อในใจเราต้องเพลินไปวันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดจำหน่ายตั๋ว ที่จะข้ามไปเกาะขามค่ะเพื่อนๆ ไป <laughs> นี่นะทุกคน อันนี้คืออัตรา อัตราค่าค่าเรือนะคะทุกคน อัตราค่าเรือนะคะ ตรงนั้นเป็นรถรถสองแถวนะคะสำหรับ ที่จะพาเราไปขึ้นเรือนะคะ พอเราซื้อตั๋วตรงจุดนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นขึ้นรถสองแถวนะคะ แล้วก็เข้าไปด้านในนะคะ ทุกคน นี่นะทุกคน
ไม่มีสตาฟอุทยาน
ผู้สูงอายุ <laughs> ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปก็คือสองร้อยห้าสิบนะทุกคน เขาคิดราคาเดียวกับเด็กนะคะ <laughs> นี่ไง นี่นะคะทุกคนนะ ถ้าผู้ใหญ่ยังไม่ถึงหกสิบสามร้อยนะคะ เด็กเด็กสองร้อยห้าสิบแต่ถ้าหกสิบปีขึ้นไปก็คิดสองร้อยห้าสิบ อนุญาตให้เป็นเด็กได้ <laughs> ตรงนี้คือจุดพักรอนะคะสำหรับซื้อตั๋วแล้วก็รอขึ้นรถนะคะ ทุกคน ยื่นตั๋วนะคะ แล้วก็ขึ้นรถทุกคน ไป ไปหนุ่มๆกำลังตามมา โอเค ตัวเองขึ้นนั่งก่อนเลยก็ได้ มาถึงแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปรอเที่ยวเรือนะคะ เราได้เที่ยวรอบเที่ยงนะคะทุกคน สิบเอ็ดโมงไม่ทันนะคะ ว้าว แค่นี้ก็ว้าวแล้ว เออ
ยังเที่ยงเที่ยงเที่ยง
ยังยังต้องรอ ค่ะ ว้าวทุกคน
เหมือนที่ไปที่เกาะที่ไหนเป็นอย่างเงี้ยที่ไปถ่ายรูป ที่ไหนอ่ะ
พลางแสงแดดสดใสในวันใหม่ ยิ้มกว้างใจจ้ารอไปเดินต่อ สิ่งที่ทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไม่พอ สุขจะอยู่กับเราทุกที่เอ่ย เลิกคิด บวกบุญแค่นั้นเป็นไร รอยยิ้มมังไกวสะเศร้า รารัง ไทเกิดออทักเท้าฝันที่รอเราถึงสุขเราจะพาไปวอบริวสนุกกับชีวิตทุกวินาที ร้องเพลงดังให้โลกรับรู้ ขอให้คำสัญญาไม่ต้องรู้ เราจะสนุกไปด้วยกัน ฟังเสียงเพลงที่พัดลมพา
ไปขึ้นเรือกันค่ะทุกคน
เต้นต้องตามจังหวะไม่อิงโอ
ได้เวลาแล้ว
โลกนี้
เรือมาแล้วครับ
สำรวจจัด เชื่อในใจเราต้องเพ่มไปวันนี้คำรักไปท้าทายความฝัน ปลดปล่อยลมหายใจด้วยความหวังงัง หยุดทุกอย่างในตอนนี้ใช่ไหม เพราะชีวิตเราเกิดมาเพื่อมีสีสัน สนุกกับชีวิตทุกวินาที ร้องเพลงยังให้โลกรับรู้แต่ก็ยังคำสัญญาไม่ต้องรู้ เราจะสนุกไปด้วยกัน
ถึงนะคะทุกคนเกาะขามใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะคะ ว้าว ตรงนี้ลมเย็นจังเลยค่ะ
กลางแสงแดดสดใสในวันใหม่ ยิ้มกว้างใจจ้ารอไปเดินต่อ สิ่งที่ทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไม่พอ
ว้า ว อืมแค่เดินเข้ามาก็ว้าวแล้วค่ะ
สุขจะอยู่กับเราทุกที่เอ่ย
ว้าวทุกคนคือทรายละเอียดมากเลยค่ะทุกคนคะ
เลิกคิด
ทรายละเอียดมาก
บุกบุญแค้นเป็นไร
ดีมากดีงามดีงามทุกคนค่ะ งามมาก
รอยยิ้มมังไกวสะเศร้า รารัง ไทเกอร์ออทัก
อืม
เท้าฝันที่รอเราถึงสุขเราจะพาไปวอบริวสนุกกับชีวิตทุกวินาที ร้องเพลงดังให้โลกรับรู้ ขอให้คำสัญญาไม่ต้องรู้ เราจะสนุกไปด้วยกัน ฟังเสียงเพลงที่พัดลมพา
อุทยานใต้ทะเลเกาะขามค่ะทุกคน
เต้นตามตามจังหวะไม่อิงโอพัก โลกมีข้างใหญ่ให้ไปสำรวจจัก เชื่อในใจเราต้องเพนไปวันนี้คำรักไปท้าทายความฝันปลดปล่อยลมหายใจด้วยความหวังงัง หยุดทุกอย่างในตอนนี้ใช่ไหม เพราะชีวิตเราเกิดมาเพื่อมีสีสัน
ค่ะทุกคน
สนุกกับชีวิตทุกวินาที
ทีนี้เราขึ้นไปบนจุดจุดชมวิวนะคะทุกคน โอ้โห แบบว่า
ร้องเพลงยังให้โลกรับรู้แต่ก็ยังคำสัญญาไม่ต้องรู้
ได้ยินเสียงหอบไหม ต้องจับเชือกอย่างนี้ให้ดีๆนะคะทุกคน
เราจะสนุกไปด้วยกัน
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดนึง อื้อหือ เป็นไงคะคุณ เยี่ยมเลย โอ้โห มาดูตรงนี้เลย ไหนไหนไหน
กลางแสงแดดสดใสในวันใหม่ ยิ้มกว้างใจจ้ารอไปเดินต่อ สิ่งที่ทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไม่พอ สุขจะอยู่กับเราทุกที่เอ่ย
โอ้โหทุกคน ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดแล้วมั้งเนาะ สวยมาก
ไม่เห็นหรอก พี่ใส่เลแบนด้วยนะ
โอ้โห หอบเสียงดังมากทุกคน
เลิกคิด
สวยมาก สวยมาก
ผู้บุญแคนเป็นไร รอยยิ้มมันไว้เศร้า รารัง ไฟเกิดบ่ทักเท้าฝันที่รอเราสุขเราจะพาไปวอบริวสนุกกับชีวิตทุกวินาที ร้องเพลงดังให้โลกรับรู้ ขอให้คำสัญญาไม่ต้องรู้ เราจะสนุกไปด้วยกัน ฟังเสียงเพลงที่พัดลมพา เต้นก่อนตามจังหวะไม่อิงโอพัก โลกมีข้างใหญ่ให้ไปสำรวจจัก เชื่อในใจเราต้องเปลี่ยนไปวันนี้คำรักไปท้าทายความฝัน
หายเหนื่อยเลยค่ะทุกคนสวยมาก คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่า รอรับ
ปลดปล่อยลมหายใจด้วยความว่างงาม
โอเค ทุกคน นี่คือทางลงนะคะ คือชันมากนะทุกคนนะ ชันมากเลยนะ
หยุดทุกอย่างในตอนนี้ใช่ไหม
ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะทุกคน ถ้าใครจะมาคือต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
เพราะชีวิตเราเกิดมาเพื่อมีสีสัน สนุกกับชีวิตทุกวินาที ร้องเพลงยังให้โลกรับรู้เธอขอยืนคำสัญญาไม่ต้องรู้ เราจะสนุกไปด้วยกัน กลางแสงแดดสดใสในวันใหม่ ยิ้มกว้างใจจ้ารอไปเดินต่อ สิ่งที่ทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไม่พอ สุขจะอยู่กับเราทุกที่เอ่ย เลิกคิด บุกบุญแค่นั้นเป็นไร รอยยิ้มมังไกวสะเศร้า รารัง ไทยเกิดออทักเท้าฝันที่รอเราถึงสุขเราจะพาไปวอบริวสนุกกับชีวิตทุกวินาที ร้องเพลงดังให้โลกรับรู้ ขอให้คำสัญญาไม่ต้องรู้ เราจะสนุกไปด้วยกัน ฟังเสียงเพลงที่พัดลมพา เต้นตามตามจังหวะไม่อิงโอพัก โลกมีข้างใหญ่
มันหาอาหารไม่ได้เหมือนมันมาปิดปากมันอ่ะมาปิดอาหารมันอ่ะไม่ให้มันหาอาหารได้ปะการังมันเป็นสัตว์มันไม่ใช่พืช คือเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเราเราจะใช้ท่อ พี วี ซี ใช่ไหมครับ ปลูกปะการังเทียมแล้วก็เราจะเอากิ่งปะการังที่มันแก่ๆเนี่ยเอามาใส่ท่อ พี วี ซี แล้วก็ ร้อยน็อตแล้วก็ไปวางตามพื้น เหมือนกับเราจัดสวนบ้านสวนหย่อมให้มันโตขึ้นมาแต่เดี๋ยวนี้มันเราเปลี่ยนใหม่เป็นแบบเราใช้แบบนี้แล้วแบบปูนจากบ้าน บ้านนี่คือมีรูให้ปลา ให้ปลาเล็กปลาน้อยได้เข้าไปอาศัยหลบหลบปลาใหญ่ได้ คืออย่างนี้มันดีอย่างคือมันหนักแล้วมันคือลมมันไม่ปลิว นะครับพอเราปรับเรามาแต่งนี้พอมันโตขึ้นเรื่อยๆปีหนึ่งจะโตมาเซนกว่าเองเซนห้าทีนี้ก็มาสองเซน
มันก็จะเป็นภาพแบบนี้ นิด
มันก็จะเป็นก้อนแล้วก็คือ ชิ้นใหญ่ๆขึ้นมาก็ให้ปลาเล็กปลาน้อยได้อาศัย อันนี้ก็ให้มันสวยงามพวกเศษหินเศษอะไรต่างๆหอย ต่างๆ
แล้วหลานก็เลิกหรอก
กลางแสงแดดสดใสในวันใหม่ ยิ้มกว้างใจจ้ารอไปเดินต่อ สิ่งที่ทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไม่พอ สุขจะอยู่กับเราทุกที่เอ่ย
เราจะไปขึ้นเรือแล้วค่ะทุกคน เราจะออกจากเกาะขามกันแล้วค่ะ เที่ยวเรือตอนบ่ายสามโมงนะคะ
เลิกคิด วูบบุญแค่นั้นเป็นไร รอยยิ้มมาไว้เศร้า รารัง ไฟเกิดออกทักเท้าฝันที่รอเราที่สุขเราจะพาไปวอกริวสนุกกับชีวิตทุกวินาที ร้องเพลงดังให้โลกรับรู้ ขอแค่คำสัญญาไม่ต้องรู้ เราจะสนุกไปด้วยกัน ฟังเสียงเพลงที่พัดลมผ่านเต้นก่อนตามจังหวะไม่อิงโอพัก โลกมีข้างใหญ่ให้ไปสำรวจจัก เชื่อในใจเราต้องเพ่มไปวันนี้คำรักไปท้าทายความฝัน ปลดปล่อยลมหายใจด้วยความหวังงัง หยุดทุกอย่างในตอนนี้ใช่ไหม เพราะชีวิตเราเกิดมาเพื่อมีสีสัน สนุกกับชีวิตทุกวินาที ร้องเพลงยังให้โลกรับรู้ต้องขอย้อนคำสัญญาไม่ต้องรู้ เราจะสนุกไปด้วยกัน
จบทริปเที่ยวเกาะขามหนึ่งวันแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ